มี่น้ำบอก,กโอ้นี่บ่อปลาลูกตเต่าออปลาอันแบบนี้นี่แหละคอยมากแต่ว่าคอยบูู๊ัวมันซื้อเนี่ยไรซื้อมันอ่าทางเขามากกับสิงยากแน่าว่าอ่าเห็นบอกสบายดีพ่ <c oughs> อแม่พี่น้อง <c oughs> สบายดีเด็ดติ <c oughs> อันน่า <c oughs> ตอนนี้พอกันเงาอยู่ <c oughs> นี่เนาะ ตอนนี้เฮาผ้ากันมาอันยังว่าลืมซื้อสซยาวงรีสอร์ทนาะพี่น้องลืมซือ้ออันบรรยากาศก็ค่าฝกนี่มาก็ไอแสงแล้วก็ป้าน้องเนาะโอ้เบื้องนี่แจ่งงามดีเวย้ยอ่ะเดี๋ยวสีพ้าพี่นอ้องเละเบิ่งบรรยากาศยูนกคอนเดออ่าบรรยากาศก็งามงาน้าก็งามงาดแล้วพี่น้องน้ําบ่ท่านได้คุณสว่วงนี้เป็นสว่วงฤดูฝนกา,ปานปนน้ายังงามอยู่เนาะไปเดียวไปเบิ่งผาพบรรยากาศ อม่อนมนี่ก็นอเลยจังมากินเขาน้ากันเด้อพี่น้องบางทีพี่น้องเสียงหน,กเ,งนกเสียงหนกเสียงอันนั้นแบบว่าแสดงถึงความแบบว่าเป็นธรรมศาสตร์เนาะถาวา่าผูไดอยากมาเที่ยวในซึ่งแบบว่าธรรมศาสตร์แบบนี้ก็แนะนําเลยเนาะ็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวแบบบนไม้เนาะแต่ว่าไล่ไล่หมองเข้ากปยังเห็ดบุนแล้วก็ปุ้งบานแล้วเช่นตัวยางเุดนทางนี่เนาะนี่ เพชรแบบทรงแบบวัดผู้เลยเนาะทางนี้นี่เดียวเดียวเดียวสีพายางึ้ดไปเบื่องนอแล,ล้วกสีพาเหลาะไปทางหนีเนาะเบื้องนั้นะเป็นมองจอดรถเนาะพี่นนองอ่าทางเขามากกับสิยากแน่ถต่ว่าเป็นส่วนย่ามแหลงกับสิบุญยาคนไดเนาะแต่ว่านี่มันเป็นเข้ามาย่ามฝนเลยมันก็อยากเป็นขี้ต้มแน่แต่ว่ามันกับบอนี่เนาะเพราะว่ามันเป็นดินกว่าหินเถอะนะ นี่หยุดเนี่พี่นอนหน้ามง่า,งามแห้งเนาะปดี๋ยวสิพามเาบืองก็เป็นไฮเขาเขาเนอะพี่นนองยังเป็นแบบปุ้คงความธรรมาศาสตร์เลรียบเวลาเขามันอันไหน,นมานยามเดือนสิบเอ็ดสิบจงส่งสีหอมเขาเขาแห้งเลย ่นี่เนาะพี่น้องัวน,นี้เฮดแบบอันนั้นแบบวัดผู้นี่งามเนาะอ่านี่แมนบุทันเหลี่ยวเนาะพี่น้องนี่เขายังเห็ดอยู่เบื้องในอยู่อ่ะนี้ค่ะเบื้องไกลๆุทเกตอน นี่เพิ่งยังสางอยู่เพท่อนเลยแล้วเนาะกำลังสางนพอเพิ่งกรับป้าปรุงไปนำหรือกะเห็ดไปนำอะไรเนาะพี่นอ้องอ่ะให้เบิ่งมุ้มสูงเบื้องเลยอ่าเห็นยบอกนำเนาะมันกะชีมีเสียงเพลงเนี่ยและอ่าบางทีบ,บางจุดไว้กะสีเด็าปิดเสียงหรือกะผกักเอาไหมเนาะ อ่าโตนี่แล้วแล้วอ๋อมันจะมีมองห้พักนอนสำหรับคนที่ยกมาพักนอนทางขึ้นกระไดนอะพี่น้องนี่เด้อ่าเดี๋ยวเดียวยางมาเบื้องนี้เนาะยังบุหูวกับสิยางไปทางใดเพราะว่าเป็นครังแหลกที่มาาีทว่านักท่องเที่ยวที่ว่าหลายคนเขามากกันเนครังแหลกพักกันทามกันอยู่ตอนยางเขามาสำหรับเบื้องนี้ก็เป็นโซนอ่า อาชีวะจะได้ส้นมองหานอาหารกระเมนเนาะแลวก็จุดสั่งอาหารกระเมนเบื้องนี้ก็จะมีอาคนอยู่ประจำเนาะเบื้องนี้ก็จะเป็นอาของผักสําหรับคนที่อยากมาผักข่างขึ้นก็จะเมนมาผักได้เนาะน,นี่เด้ทางไปกะประมาณนี้เนาะพี่นอ้องกะเป็นตูเป็นตูแบบนี้ อ่าส่วนราค่ายัางบบหูเนะเดียวไว้จะทาทางพนักงานเพิ่นไห่ตืมเด้อพี่น้องเดี๋ยวลองไปเบืองไก่เบืองเนาะย่างเขามากะเนาะเบืองนี่ก็จะเป็นแคมนามห่วยคือกันเนาะพี่น้องแต่ว่ามันกับสึกว่าแคมปลาโพดสําหรับไว้เองเนาะรู้ซึกหยานเนาะ <laughs> มันนี่มันก็จะเป็นหัวยห้องหน,น่อย เบิ <laughs> ่งห้องก็สิซ่องเบิ่งน้อยๆนึงเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้ขออนุญาตเขาเฮาก็สิล่วงก็บ่ได้เนาะจน้อยเขาสิว่าก็ซองๆเบิงนี่ก็บริเวณเนาะบริเวณที่เบืองนี้ก็คือสิสงบดีดอกพี่น้องสําหรับบริเวณที่ว่าไว้ถายให้พี่น้องเบิงนี่ก็แม่นเป็นเบืองลังก่อนเนาะก็คือพาเลาะเบืองลังก่อนแล้วก็ยงไปนด้านหน้าเนาะอันนี้เบืองลัง เบื้องสั่งอาหารเนาะก็สิมีพนักงานบริการแต่ละจุดแหละเนาะแต่ว่าเฮาสามารถมาสั่งอยู่จุดนี้ได้เบื้องนี้ก็จะเป็นกระตอบกระตอบเนาะกระตูเนาะกระตูกระตอบภาษาลาวเอิ้นกระตูเนาะภาษาไทยน่าจะเอิ้นกระตอบอ่าเบืองนี้กนั่งเป็นมุมส่วนตัวเนาะกะย่างไปเบืองนี้ก็จะเป็นครัวอูแล้วเบืองนั้นก็จะเป็นน้ําหวยคือกันเนาะน้ําวยใหญ่ตัวนั้น แล้วก็จะมีกระตูเรียนตามสายหันแหละเดี๋ยวยางไปเบื่องน้ากันไปจะได้พราะแม่พี่น้องอันนั้นไว้ผ้าหล่อเบื้องลัางก่อนนอะน,นี่ตอนนี้กําลังยางไปทางหนาอยู่ทางหนาก็จะเป็นกระตูแคบหนาขคือกันเนาะอู้อออยคนณยางไปเบื่องได้ก็มีแต่เสียงเพลงเดียวเดี๋ยวสิมาอธิบายให้พี่น้องฟังน้หลังเนาะนี่นอกพี่น้องนี่ก็เป็นเบื้องอ่ากระตู แค้มน้ําห้วยนี่ก็จะเป็นอ่าจุดทายหูกน้อยหรือว่าจุดชมวิวกับแมนนี่เป็นคัวอูกับเพิ่มความโดดเด่นให้กับรีสอร์ทวาซั่ะเนาะถ้าว่าเฮาย่างมาบริเวณอาเบื้องนีก็จะเป็นคัวใม่เนาะพี่น้องเบื้องนี้ก็เป็นคัวอู ตอนนี้ไว้ก็อยู่บริเวณกลางขวาเนาะพี่น้องเบื้องน่ะก็จะเป็นเบื้องเทิงเบื้องคว้าใหม่อ่าไว้ต้องได้ปิดเสียงเนาะเพราะเสียงเพลงมันดังหลายเนาะเดี๋ยวไว้สิพาพ,พี่น้องอย่างอ้อมขึ้นไปเบื้องทางหน้าเนาะบัดน,นี้เนาะแล้วเฮาก็สิอ้อมไประตูบ,บ่อนที่เฮานาั่งกินข้าวัว่นเลย เป็นแบบคือการกับรีสอร์ททัวไป่นะลรเนาะมันก็มันแบบว่ามุ่นเสน่มันก็คือายน์หนา่นเองเหรอแบบว่าหนามมันงามเนาะพี่น้องกันเลยเห็นบอกนี่วขวาตัวนี้งามร้ายขวาตัวนี้มันก็โดดเดน่นบรรยากาศดีเนาะพี่น้องแบบว่าอุ้ซึกว่าหนาวาเจอขยากูบปซื้อมาหายอนาลืมไปว่าถาขึ้นมาหอดจุดหนีองฝักซองเลย มันสีนาวนะถ้าใกล้ตัวเมืองปากซองขึ้นมาประมาณสิบตัวลักขึ้นไปแล้วมันสีน้วยามน้วแห้งน้วเนาะอันนี้ก็คือด่านหนาเด้อพี่น้องนี่มาจะเห็นป่ายบางไงเลยเนาะนี่อาส่วนเส้นทางกับเมนเส้นทางมันกับสิบประมาณจะหนีเนาะเส้นทางเขามาฮะนะสวนยามฝนมันก็เสียงหยางแน่แต่ว่า โบ่บย่านบ่คาเนาะเพราะว่ามันเป็นทางก่อนหินมันก็นอยากมือนอยู่อะทีนี้เฮาสิพาย่างข้ามคัวเดี๋ยวข้ามคัวเบิงบรรยากาศอยู่นี่ก็โอเคอยู่ปะ่ะโอ๋อย่างๆเดี๋ยวสิให้เบิงอยู่นี่ก่อนมุมไก่เดี๋ยวให้เบิงมุมไก่ คือว่าถาว่ามายามสวงปีใหม่เนาะสวงปีใหม่ช่วงสิมอนอยู่เลยพี่นอ้องว่านามันนาม,มันงามนาม,มันใสนี่นี่เบื้องนี้ก็จะเป็นน้องเพราะมันเป็นนามหวยเนาะพี่น้องแลแบบ,น,บ,บแน,นี้เขากะเขากะมาตกแต่งเอานี่นึงเขากะแตงน้ำเนาะแบบเทพปูนเตยยางใสนะแล้วเอาก้อนหินมาแต่งน้ำ หมื่นลูกนี้สัก <laughs> อ่านี่อยู่นี่กลางงามเนาะเพราะว่าบ้นโบเมนอันนั้นโบเมนยามฝนนี่มานาั่งมานั่งจิบเบียร์อยู่นี่ืีว่าโอเคเลยอยู่นี่นะเพราะว่ามันแพมนม้มแตงแตงหมื่นหมื่นหมื่นง่อันน่าก็อยูฟุบ๊ายบาย อันหน้ก่อนเนาะบ๊ายบายทานแล้วเฮ้ขำเมื่อไหรเนาะเพราะว่า ไซน้ำมันกับสิเหลือกตัวนี้เป็นคว้าจมเขายามแหล่งคือสิขามได้อยู่เนาะอันนี้นี่ก็เป็นเส้นทางเขาเทพปูนนั่นแหละเนาะแต่ว่าน้นามันคือสิเลิกเดี๋ยวสิชายเบิ่องหนามไกลๆเดินหนามไซแหงเด้อพี่น้องเบิ่งแม่หนาใสใสนามไสเจริญป่าบุาีนี่ห้อยหนาม ห่อยหนาม,มันหนาม,มันลงมึงหนาม,มันขึ้นเนาะบางคนโตวงนึงเนี่ยหนามมันเสาะเดี๋ยวมันภาคอารมณงในหนามไส้แห้งเลยพี่ดอกถามวาาออ่าให้เนาะยูเล่ยนี่เวลามีสถานที่ต้องเกี่ยวไม่ไหมมาเนี่ยกะคนกะสิลังมาเบิ่งแร่เนี่เนาะกะจะเป็นแบบนี้ตลอด แม่จะห้าวเองก็อยากมาเห็นว่วดสันซาหนูดยูมอนไดเป็นแรงท่องเที่ยวให,ใหม่ๆเป็นใจอยากเบิ่งเข้ากับไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งไปหูไปเห็นกับตา่า,านซะไอม,มันดาา่าสาวๆทายอยู่อยู่วกลัวอู่เนาะพีเนอง มีเป็นด่านล้างของป่ายเนาะเป็นใครๆที่สามเดียวเข้าไปในแต่ว่าเพราะว่าแสงไรเราสามารรถป็นั่งกิน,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 นอาหารหลาเนาะมันนี้เข้ากับสิไปบมองที่ว่า เขานั่งกระตูเขานั่งอยู่สวนเบื้องหน้าเนาะเดคือว่าอาหารมาแล้วคือว่าสั่งอาหารกับโบดัดุลไปไดานอกนี่นนอะคือว่าไห้เสิบเนาะเดี๋ยวบัดชิเมื่อแล้วเขามาทายหูอยู่เบื้องนี้เน,นาะนั้น เสาของผักเคลืนเท่าไหรของผักจะหมดเลยอ๋อคือจังสรรรังไงวะเบื้องโอ๋หายขึ้นหนึ่งหาแซนแต่ผักเป็นครอบครัวอะไรอ๋อเดี๋ยวจสี่คนรังไงขึ้นหนึ่งหาแซนลังหน่อยตามแซนอ๋อด้เด้มันลังหน่อยเดี๋ยจะคน โอ้สองสามคนเนาะอืมโดยโดยบอบใจเด้อเป็นของมูลัางยายหาแสนลังหน่อยสามแสนเนาะพี่น้องถตาว่ามาผักพอดีอาหารมาว้าวเด้ข้าเด้อว้าวโอ้ อันนี้ตม้มยำกุงงก้งต้มยำกุ้งนี่ฮะชิพพันเนาะอันนี้ลืมเบิงราคาเจ้าใครจะเป็นรายก็เผาเนาะอ่อยังยังมากบริบเรนาะพี่น้องเนาะยังมาบรบเวณอือเนี่ยรับจิตข้องหนึ่งนี่ว่านาวบันนีเพราะว่า,บา,บาอยากห่อน,น้อยหนึ่งเนาะ อานน้าขอบใจลูกขอบใจเด้อของไพ่ไหนเอาเอาขอบใจปะเ<อ>ดีือบันงเด้อไกลหน้าไกลตานะคะานัดนึงดัะะบซึ่มาเด้อพ่อแม่พี่น,อน้องกินข้าวเด้อมาสั่ง ขอบใจเด้อโอ้แส,สียู่เนะสมยามกลุ่งเขาต่ำเมียเนอเดีวยตวย <laughs> <laughs> ต่ำหวเนาะหว <laughs> cho nó có phát nào được Đơ không gì ơi, đơ นนัพักขังขึ้นขึ้นนึงหาเซ้นพ่ดนน่ะอือฮะาฮ่าฮะไรนอนบ่อืมเดมันมีบมองนอนมีน่าบ่โอเน่บ่โอ้นั่นา้่นนปลาลูกเตา่า,ลา,ลตาเออ แบบนี้นี่แหละข้อยมากแต่ว่าข่อยบูหัวมนนันซื้อเนี่ยไรซื <c oughs> ออข่อยบอจักว่าเขาเอิรนกันจะไหนนะคล้า,คายๆคุณซีดเลยเแบบว่าเมนูมันมันเห็ดแบบว่าคล้ายๆอันนั้นน้าวปลาหนึ่งมังหน้าวนะเนาะนี่ปลาลูกเต่าเนาะบูหัวว่าซื้อซื้อปลาลูกเตา่าข่อยจะกินแบบนี้แต่บบจักว่ามันซื้อปลาลูกเตา่า <c oughs> ดโดโดูดีขอบใจเด้อขอบใจละลายเดินนาเด้อไปดีนะเออถอดเบิร์ตแต่ว่ามันเขาถอดเป็นตอนเป็นตอนอ่า นี่นอาพี่น้องปลาลูกเต้าเจ๊บอกตอนนี้ขอจังว่าสั่งปลาปลาหนึ่งมะนาวค่ะเดี๋ยวขอคืนปลามันมันเป็นแบบนี้ล่ละอันน่าอยากลินน้องเขา พี่น้องลังจังมาแต่สายยาววงลีสองกรบมาแวะทายหูยูนี่เนาะอยู่นี่อยู่นี่หลายคนก็อาจสิเคยเห็นเนาะท่านท่านนี่เดีด๋ยวแชร์เบอรงวิวเนาะ อ้าเทปโฟโต้ปากซองปากซองไฮแลนด์นี่ก็คือมุมไทยหูเนาะท่านผู้องมาสิไทยไฮ สำหรับคลิปนี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดอ้อพี่น้องขอบใจหลายๆทีฮับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้ืดอร์สำหรับผู้ติข้ามาใหม่เนาะก่โมมี่ยังไ์บ๊ายบาย